โอเค สวัสดีครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร โอเค สวัสดีครับ ไม่รู้ชื่อรายการนะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อยู่บ้าน work from home นะครับ ก็ ไม่ได้ออกไปไหน นานแล้ว หลายวันแล้ว ก็อยากช้อปปิ้งออนไลน์ก็ไปเจอ โพสต์หนึ่งโพสต์เกี่ยวกับ กิ๊บนะครับ ก็เลยอยากจะลองสั่งมาดู เนื่องจากว่าอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ ผมยาว ผมเริ่มยาวก็อยากจะสั่งกิ๊บมาติดผมเพื่อให้เก็บผมไม่ให้มันรุงรัง อันนี้ก็สั่งมาก็จะมารีวิวกันนะครับ นี่สั่งมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลย แต่เอ้ย2อันได้2อันเอ้ย3อันว่ะ เฮ้ย4อัน คิดได้อันเดียว เอาในกล่องก็มี4อันนะครับผม นี่4อัน เดี๋ยวขออนุญาตดูราคาแป๊บหนึ่งนะฮะ ที่สั่งมาเท่าไหร่ ราคาทั้งสิ้น38บาท ราคาของสินค้าเนี่ย16 บาท แต่ว่ารวมค่าส่งด้วย22 บาท ก็เลยเป็น38 บาทอันนี้ผมขอพูดถึงนี่ก่อน ก่อนพูดถึงสินค้านะมาพูดถึงนี่ก่อน ร้านค้าเป็นส่งมาจากจีน ส่งมาจากจีนนะครับ ก็เลยเอาเวลาการส่งเนี่ยค่อนข้างจะ นาน ไม่นิดแหละ นานมาก เพราะว่ากดสั่งไปวันที่22มา22 กรกฎาคมนะ และได้ของวันที่5 สิงหาคม กี่วันวะเนี่ย รอนานแต่ไม่เป็นไรมัน เรารอได้เราไม่รีบใช้นะครับ ร้านนี้ส่งมาจากจีน โอเคเดี๋ยว เรามาแกะกันดูเรา มาแกะดูเลย นี่นะครับ จะเป็นกิ๊บต้นไม้นะฮะโอ้โหนี่ จะขอแกะก่อน แกะไงวะเนี่ย โอเคนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เป็นกิ๊บนะครับ เหมือนต้นไม้ใบหญ้า เดี๋ยวเหมือนกันวะ เราขอแกะอีกอันหนึ่ง ก็ราคาเอ้า ต้องแกะแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันหลุดอ่ะ หมอมันติดกาวไว้กับกิ๊บนี่หว่า อ๋อถ้าหลุดไม่เป็นไรถ้าหลุดก็หากาวร้อนหาอะไรมาติด เนี่ยมันหลุดเนี่ย นี่ครับมันหลุดออกจากกัน ถ้าหลุดก็หากาวร้อนหาอะไรมาแปะ กาวสองหน้าก็ได้นะแปะ เดี๋ยวเราติดอันที่ไม่หลุดดู โอเค นี่นะ นี่ก็เป็นกิ๊บนะครับซึ่งแบบว่า เราทำงานอยู่บ้านผมยาวไงก็อยากจะรวบผมเก็บผมอะไรอย่างเงี้ยลำบาก <laughs> เราก็สั่งมาเล่นๆ <laughs> นี่ ดู อึ๊บ เนี่ย นี่แมววะ อึ๊บนี่ เป็นไง
ไม่ได้เหี้ยแบ๊วเกิน
เห็นปะวะ นี่เป็นไง ผู้หญิงก็หนีบได้ผู้ชายก็หนีบได้นะดูนี่ ในกล้องเห็นหรือเปล่า นี่นะ <laughs> แน่ เพื่ออะไรดีวะ นี่กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวนี่ครับ <laughs> สวัสดีครับ